คุณกินน้อยลงออกกำลังกายหนักขึ้นแต่น้ำหนักไม่ลงเลยใช่ไหม อาจเป็นเพราะว่าคุณกำลังโฟกัสผิดจุด ดอกเตอร์โรเบิร์ต รัสติก ศึกษาพบว่าสาเหตุของโรคอ้วนและสุขภาพ ไม่ใช่เพราะคุณทานเยอะไปแต่อย่างเดียว แต่เพราะน้ำตาลกำลังรบกวนสมองและฮอร์โมนของคุณ น้ำตาลโดยเฉพาะฟรุกโตสทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันไม่ได้ และทำให้คุณอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะคุณมีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ระบบการเผาผลาญคุณจะน้อยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนเลือกอดอาหาร นับแคลอรี่อย่างเดียว แต่นั่นไม่ได้ช่วยปัญหาที่ต้นเหตุ สิ่งที่ควรทำคือ ลดน้ำตาลเลี่ยงอาหารแปรรูป ทานอาหารที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนอินซูลิน เช่น โปรตีน ผักใบเขียว ไขมันดี olive oil อะโวคาโด และเสริมสุขภาพด้วยสารอาหารที่ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน อยากดูแลสุขภาพเมตาบอลิกให้แข็งแรง พิมพ์สนใจแล้วมาเริ่มต้นไปด้วยกัน หรือทักพี่อู๊ดเข้ามาคุยกันนะคะ สุขภาพดีคือหน้าที่